เอาคูอบ่เห็นหนาคอยสิบพากินตำหุง้งคูอบ่เห็นหนาเอะนั่นหน้าพี่น้องมากินกินตำบุ้งตำบักหุงสับแซมดูกันเลยจ้ามาอนีช่วงนี้พ่อค่อยได้เห็ดคลิปคลิปขับรถ เฮ็ดสลับไปเลยพี่น้องเหมือนนี้ว่ามีคลิปก็เลยตำหุงตำหุงหิวข่าแห้งไปฝึกงานหอมามา่าไปบอกหุงเต็มเฮี้ยนแต่ว่าบรามีบรญย่ากิน นี่ได้เขาสวยบ่ได้หูเบ่ได้นหนึ่งเขาเหนียวเผ็ดอยู่บวพริกบัพริกกำหนึ่ง สมุนหง้งไส้หมูย่อแสบอยู่โอ้ยเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแสบ ผักกาดมิตรผักกาดไข่สองด้วยไข่บ้านแอนหยาดินไข่บ้านหนงมุนเอาห้มา มหมูย่อดส่อะไรหลายแซ่บุกพี่กะกำรรหนึ่งพี่น้อง แนมเบิงลุง่งเดี๋ยวแอบมาเขากล่องน้ำข่อยเผ็ดมากมันนีไปฝึกงาน ฝึกง,งานก้นมามก,กับตายเขาหิ้วเขาบมได้กินเขาเทียงกินกัามหมา,มาหอนหนึ่งมันบายูดของฝึกง,งานหนึ่งแต่เจ็ดโมงเสาร์เจ็ดโมงสเมงสาร์หอดบ่ายสาม ย่างๆหลายอยู่เด้อควายกินหมูยอก็ใส่หลายเติบ Why? ปากแดงเมา่ล้วพี <S <s <dul ce> ่น้องแสบทั้งแสบทั้งแสบปากม่กินน้ำตาล ใจเขาน้ำพี่น้องมันี้กินเขาเจ้าเขาเจ้านี่เหลือมาจากวัดห่อกลับมาบ้านมาอุอา่นเออนี่มาคำใหญ่ๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์พบก,กันใหม่คลิปหนานะพี่น้องจ้าสำหรับมัน,นี้สวัสดีจ้า Ah.